สวัสดีครับเช้านี้ครับทีมงานช่างกุ๊กครับผมมาครับ วันนี้ครับ ถ่ายน้ำมันเบรกครับ ถ่ายน้ำมันเบรกนะครับคันนี้ครับเช็คช่วงล่างนะครับเช็คน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวครับ อันนี้50,000 โลครับก็มาทำกันทีครับ ดูนะครับ ถามว่าอะไรมีอะไรบ้างนะครับอะไรมีอะไรบ้างวันนี้ก็มีน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์กรองเกียร์นะครับเปิดอ่างนะครับ อันนี้น้ำยาหม้อน้ำครับผม ครับ คันนี้มีติดออยเกียร์ด้วยนะครับมีติดออยเกียร์เพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับเราใช้น้ำมันเบรกโตโยต้านะครับอันนี้สเปรย์พวกล้างคราบนะครับ สำคัญเลยครับ จะสะอาด นี่ก็ออยเกียร์ครับผม หนาๆครับเกียร์ดีๆครับ หนาๆครับเข็มขัดนะครับสปริงครับ พวกนี้ตัวข้อต่อนะครับ ข้อต่อออยเกียร์ครับอย่างนี้ ครับลูกค้าดูครับอย่างนี้ครับ สปริงนะครับ การดูแลรักษาครับ ที่มาครับนี่นะครับให้ดูนะครับทางเปิดแล้วนะครับ สีเข้มๆหน่อยครับเปิดอ่างอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้อะไรดูครับเช้านี้ครับทำช่างกุ๊กครับเพชร63ครับคันนี้ยกเกียร์ครับ ติดเครื่องวิ่งอยู่นะครับติดเครื่องลองอยู่ว่าเป็นยังไง นะครับเปิดอ่างให้ดูแล้วนะครับสดๆเลยครับผมนี่ครับ กองเกียร์นะครับที่เห็นนี่คือกองเกียร์นะครับอันนี้คืออ่างเกียร์นะครับถอดออกมาครับ ดูภาพครับ ดูเรื่องอะไรป้ายหน่อยได้ไหมป้ายหน่อยป้ายหน่อยให้ลูกค้าดูหน่อย เดี๋ยวป้ายลูกค้าดูให้ผมดูก่อนดูนะครับ ดูนะครับปะแป้งครับอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับอีกข้างหนึ่ง โอ้โหครับถึงได้บอกครับทำไมเราเปิดอ่างเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กองเกียร์นะครับเนี่ยเห็นแล้วนะครับภาพที่ดินที่โคลนครับ ทางช่องกุ๊กครับเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับ